สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้มาถ่ายคลิป ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะคะตัวนี้ทางสวนตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเองเลย ปอกสับแล้วก็ มานับเตรียมแพ็คจะส่งค่ะชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลกะฮาดอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ เป็นท่อนพันธุ์หญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์ค่ะ ปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้นะคะตัวนี้ ปลูกเลี้ยงสัตว์ใหญ่ได้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ท่อนพันธุ์สมบูรณ์ค่ะพร้อมปลูกเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่ม หลายพื้นที่นะคะเริ่มมีฝนลงมาบ้างแล้วนะคะที่สวนก็ ฝนตกลงมา ประมาณ สองถึงสาม รอบแล้วนะคะก็ทำให้ต้นพันธุ์ของทางสวนสมบูรณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะจากที่เดิมก็สมบูรณ์อยู่แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะ แทงหน่อนะคะแตก หน่อใหม่แตกตาใหม่ออกมาจากโคนต้นเดิมค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับท่อนพันธุ์หรือว่า ต้นพันธุ์หรือว่าท่อนพันธุ์นะคะของหญ้าหวานอิสราเอลก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอด LINE เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่งค่ะศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนสามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ